คลิปนี้เดี๋ยวมาดูอาหารวัวกันนะครับ อาหารวัวก็ที่ร้านก็จะเป็นยี่ห้อ ซันฟีด นะครับ ซันฟีด ก็จะมีอ่า วัวเนื้อ วัวนมนะครับ วัวเนื้อก็เป็นวัวขุนทั่วไปครับ มีโปรตีน สิบสอง สิบสี่ ครับ แล้วก็วัวนมก็จะมีโปรตีนอ่า สิบหก สิบแปด นะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ที่ร้านก็จะสต็อกตัวโปรตีนอ่าวัววัวเนื้อตัวโปรตีน สิบสอง และ สิบสี่ นะครับ ส่วนวัวนมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตีน สิบหก และโปรตีน สิบแปด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ ยังไม่ค่อยได้เอามาสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าอันนี้ ก็จะขายดีตัวสิบ โปรตีน สิบหก แล้วก็ สิบแปด นะครับผม เดี๋ยวพามาดูเลยกันว่าอาหารวัว หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ยกก่อน <laughs> นี่ ครับผม เห็นไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวผม หักกล้องลงมานิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอาหารวัวนะครับ อาหารวัวโปรตีน สิบสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารวัวโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าหกสอง นะครับ โปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมี เก้าหกสี่ เก้าหกสี่ ก็โปรตีน สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ แต่ตัวที่ขายดีก็จะเป็น เก้าหกสอง ราคามันถูกครับผม ต่างจาก เก้าหกสี่ ประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้คือวัวเนื้อนะครับผม นี่ตัวอย่าง โชว์ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตัว ต่อไป ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ นะครับ วัว วัวนมหรือวัวเลี้ยงลูกนะครับ อืมนี่ครับ อ่ะ สูตร <coughs> ตัวดีครับ สูตรนี้ก็จะเป็นตัวที่เอ่อให้แม่วัว แม่วัวกินนะครับ มันก็จะช่วยให้น้ำนม อ่า สร้างน้ำนมสร้างอะไรเพื่อเลี้ยงลูกได้ดีนะครับผม เก้าหกแปด นะครับ แล้ว ก็จะมีอีกตัวนึง เก้าหกหก ราคาก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับ อันนี้วัว วัวนม วัวนมหรือ ที่ร้านจะเรียกว่าวัวนมนะครับผม รหัสซันฟีด เก้าหกแปด ครับผม อันนี้เป็นสำหรับวัวนมเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากจะได้อาหารวัวไปใช้นะครับ ช่วงแล้งๆอย่างนี้ หญ้ามันก็หา ยากขึ้นนะครับ การบำรุงให้วัวแข็งแรง นะครับ โตไวมันก็ เริ่มจะไม่พอแล้วหน้าแล้งครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้อาหารวัวไปใช้งานนะครับผม ฟาร์มวัวที่อยากจะได้อาหารวัวไป อ่าสต็อกในฟาร์มนะครับผมก็ยินดีครับผม อ่า ร้าน อ่าเกรียงไกรและหนองบัวอาหารสัตว์นะครับ ก็ยินดีบริการนะครับ มีบริการส่งด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ กริ้งกลางมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ โอเคครับ บ๊ายบายครับ